สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับ อ้าวมื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าวคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ย่างกุ้ง ย่างกุ้งลายเสือลายเสือแดงนะครับ ตัวใหญ่ๆ โอ้สามตัวโลแล้วครับ รุ่นนี้ มีแต่ตัวใหญ่ใส่กับตำบักหุ่งน้องสาวกำลังตำเอา บ่าวท้าวจัดย่างอยู่ครัว ไฟแดงๆใส่ไปเลยครับพี่น้อง ป๊าด ตัวเดียวเต็มแล้วพี่น้อง ตัวเดียวก็เต็มแล้ว โอ้โห พูดนะ ใส่ยังไงเนาะ เอ้า พูดนะโอ้ยใหญ่อีหลีได้พี่น้องอืมใส่จังสิ ย่างเอาครับมื้อนี้ย่างเอา สองตัวเต็มหีบเลย <laughs> เต็มคักอีหลีพูดนะ เอ้ย มีอยู่ห้าตัวนะครับ ปนหามีอยู่สิบตัว บ่าวท้าว จัดให้พี่น้องชม ห้าตัวนะครับ ให้ลูกชายลูกสาวพร้อม น้องสาวคนยังกินบ่ได้พี่น้องโอ้ยพูดนะ ไฟแห้งๆนี่ ขึ้นแล้วก็พักจักหน่อยนี่ใส่รถนี่ ย่างสิขนาดจักหน่อย พูดนะอุ้ยใหญ่คัก มาแซ่บๆนำบ่าวท้าวคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ ใส่กับตำบักหุ่งตำข้าวปุ้นพร้อม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับเอาพ้อกับบ่าวท้าวครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินกุ้งใหญ่ครับพี่น้องกุ้งลายเสือใหญ่ มีแต่ตัวใหญ่ๆ พู้นนะฝ่ามือบ่าวท้าวบุ้ยตัวใหญ่อีหลีย่างครับมื้อนี้ย่างแล้วก็มี แบบ สดๆมาลองเบิ่งตัวใหญ่ๆ เบิ่งเด้อโอ้แม่งอีหยังน้อ <laughs> มานำน้ำมั้งนี่น้ำอยู่นี่นี่ใกล้ๆน้ำให้หน้า มันท่วมเข้าเกี่ยวออกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้อง แล้วก็มีตำข้าวปุ้นมานำตำข้าวปุ้นใส่กับหอยอันหอยหวาน หอยหวานเอาขออนุญาต ลงทะเลครับช่วงนี้กับผักหลายๆมามา บ่เว้าหลายอย่าห่างครับพี่น้องอุ้ยแม่งก็มา มากะยามัน ห่วยเอามาอย่างไรนี่เอาลองมึงตัวนี้ก่อนลองมึงดู ซาซิมิแบบใหม่โอ้ย โอ้เนื้อแน่นแท้เด้พี่น้อง ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดลองมึงก่อน พูดนะ โอ้ คำใหญ่ๆโลดมามาพี่น้องมา โอ้ เนื้อแน่นครับ <coughs> บ่ข้าวเลย มีแต่ข้าวข้าวเดียวเบิด <laughs> โอ้ ใหญ่ปานนี้บ่าวท้าวบ่เคยกินในกุ้งลายเสือนี่ <coughs> แซ่บพี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันกุ้งมังกร โอ้ย อืมรับตาเลย อืม ไปก่อน แกมึงแบบทุกคนเนาะอืม พูดนะ โอ้ย แม่งเอียงเนาะหลายแท้ โอ้ยมันใหญ่หลาย อืม แม่งอะไร เบิ่ง <coughs> เอาตัวนี้พี่น้อง เอาข้าวปุ้นมาเอง เอาตัวนี้ว่างไว้เนี่ย ส่วนข้าวปุ้นใส่น้ำ กินแก้มข้าวปุ้น น้องสาวตำให้ <coughs> อืม <coughs> หอมกินบักกอก น้องสาวใส่บักกอก มา อืมโอ้แซ่บแซ่บ อืม คักคัก อืม เอาแบบ มีเดียมแร่เลย เพิ่มเพิ่ม เอาแบบเพิ่มเพิ่มพี่น้อง เอา เทือแรกของบ่าวท้าวกันนะครับกินกุ้งอัน ลายเสือตัวใหญ่ๆ โอ้โหใหญ่คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ความนุ่มเถอะ สามตัวโลครับพี่น้อง รุ่นนี้สามตัวโลว่าซั่น อืม นุ่มครับ อืม กินกับตำข้าวปุ้น อื้อหือครับพี่น้อง เนื้อแน่นๆงามๆ อืม คักเด้อพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ คักอีหลี เนื้อแน่นเนื้อหลาย อืม อิหยังมันหัวกุ้ง หัวก็กึบๆ <laughs> กุ้งก็แน่นๆ เฮ้ย อืม คันสมมุติว่า บ่าวท้าวกินได้ตัวละคำเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ดีคัก จวดอีหลี สดหลายบ่ได้ เข้มข้นครับ เฮ้ย คักอีหลีคักอีหลี อืม พู้นน่ะ อืม โอ้จักสิไปม้างได้แนวน่ะ มันเป็นถุงอะไรต้น อืม กินให้คุ้มไหมเนาะ อืม เดี๋ยวตัวนี้เอาไว้ เอาไว้ม้างทีหลัง ม้างโตมันก่อน เอาเบิ่งตัวใหญ่ๆพี่ โอ้ วันนี้ บีออกก่อนจักหน่อย อืม โอ้ <laughs> คัก อืม หอยอันนี้หอยหวานนี่ก็คัก แบบ กรุบๆเลย โอ้ โอ้ กุ้งกุ้งโอ้ย เบิ่งแกให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อน ใหญ่คักอีหลีพี่น้องเอ้ย ใหญ่กว่ากุ้งแม่น้ำอีก เอานะ บอกเลย หือ โอ้นะ คุยเลย โอ้ ไปกินคำละโตได้อุ้ยบ่าวท้าว อืม อืม แนวนี้แต่กุ้งสี่ตัวบ่าวท้าวก็อิ่มแล้วนี่ อืมไข่ โอ้ คักขนาดพี่น้อง สองตัวก็คักแล้ว สุดเอา โอ้ ถึกน้ำจิ้มกับอัน นี่ จวดจาดเลย อ่า โอ้ คลิปนี้ กินกุ้งสองตัวอยู่เลยบ่าวท้าวอุ้ย อืม เหลือบ่เนาะ เหลือสองตัวเดี๋ยวให้ ให้ลูกชาย บ่ต้องย่างใหม่เลยนี่ ให้ลูกชายกับลูกสาวผู้ละตัว เอา โอ้ ว่าสิกินให้เบิดพี่น้อง โอ้คักอีหลีโอ้อิ่มครับกุ้งตัวใหญ่หลาย เนี่ยบ่าวท้าวเฮาแต่เคยกินครับกุ้งลายเสือแบบใหญ่ๆนี่อันนี้ก็หอยหวานพี่น้องหอยหวานนี่ กรุบดีขนาด อะไร เดี๋ยวสิม้างตัวต่อ อืม โอ้คักพี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลง มื้อนี้อึ้งตึงครับสงัด <laughs> แดดๆครับมื้อนี้ฝนไปแล้วเบิดแหละนะครับพาพี่พาน้องมา เบิ่งเขาล่มทางหลังนี่ เขาล่มพี่น้องมันปูสาด <laughs> ฝนมากก็ล่มเพราะว่ามันกำลังออกห่วงเอ้ากะน้ำหลายครับตอนนี้ เป่งคู่มือโลด คือสิบ่บกดอกบรรยากาศกะเทิงฮ้อนแล้วครับมื้อนี้เอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับคลิปนี้ ลองเบิ่งนะครับกุ้งลายเสือเอาแบบย่าง บ่เบิดพี่น้องมื้อนี้เอาให้ลูกสาวกับลูกชายผู้ละตัวพอดี นะครับแซ่บๆโอ้แซ่บอีหลีเนื้อแน่นเด้งนะครับฝากพี่ต้อนน้องนะครับคือเก่ามากกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ